สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZRC Channel นะครับ ก็วันนี้นะครับผมมาแชร์ทีมนะที่ผมใช้ในการผ่านตัวด่าน สิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นด่านผจญภัยที่สำหรับผมอาจจะค่อนข้างตึงนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ตึงแค่ สิบสาม นะ มันก็ตึงมาตั้งแต่แบบตัว สิบสอง สิบเอ็ด อย่างเงี้ยนะก็ไล่ๆมาก็ค่อนข้างตึงนะครับ แต่ว่าตัว สิบสาม เนี่ย มอนจะค่อนข้างตีค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็คือมันเป็นหมดแหละ สิบสอง สิบสาม มันตีแรงหมดนะครับ แต่ว่าก็ตอนนี้ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์นะครับทีมที่ใช้นะครับในการผจญภัยเนาะ ซึ่งตัวตัวทีมที่ผมใช้เป็นหลักนะครับ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันไม่ไม่ได้ fix แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวนะ มันมันอาจจะมีบางตัวที่แบบเราเขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วก็บางตัวที่อาจจะแบบมันจะมีบ้างอะที่จำเป็นต้องมีจริงๆสำหรับผมในช่วงต้นเกมอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ถ้าชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บไซต์สำหรับการเติมเกมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้เกม Seven Knights Rebirth นะครับ Pay to Win Top Up มีบริการรับเติมมานะเพื่อนๆ โดยที่ทุกแพ็กเกจนะครับเพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ถูกกว่าซื้อในเว็บในเกมแน่นอนนะครับ เพียงแค่ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Seven Knights นะครับในส่วนของ Shop Marble นะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะซื้อนะนะครับตัวแพ็กเกจพวกนี้นะครับเวลาเรากดสั่งซื้อแล้วนะครับ ให้เรากด copy link นะครับมาใส่ในเว็บไซต์ Pay to Win นะ ซึ่งอันนี้ผมทำคลิปแบบละเอียดมาให้แล้ว เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้นะครับ โดยที่แพ็กเกจเหล่านี้นะครับ ถ้าเราซื้อมาแล้วนะครับ ตัว Prism เนี่ยจะใช้เป็นส่วนลดนะครับในการซื้อของในเกมได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ยกตัวอย่างอย่างตัวแพ็กเกจต่างๆเนี่ยถ้าเราเติมผ่าน Pay to Win เนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับราคาบาทในเกมเนี่ยตัว Prism เนี่ยจะถูกกว่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกแพ็กเกจนะครับใช้ซื้อได้หมดเลยนะครับที่เป็นแพ็กเกจเงินบาทนะรวมถึงแพ็กเกจที่เป็น Pop Up นะครับตรงนี้ก็สามารถซื้อได้เช่นกันนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอแอปพลิเคชัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับซึ่งเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่จะช่วยเพื่อนๆสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะปิดมือถือไปแล้วก็ตามปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ครับซึ่งมันจะเหมาะมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมหรือแบบไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองค่าเน็ตหรือแม้กระทั่งแบบไม่อยากจะเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวจะเปลืองไฟ ยู จี Phone นะครับจะช่วยตรงนี้ให้ได้ดีมากๆเลยนะครับซึ่งแพ็กเกจเริ่มต้นของ ยู จี Phone เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นเองตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับผมอยากจะแนะนำเป็นในส่วนของให้เพื่อนๆได้ลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับเพราะ เอ็ม วี พี เนี่ยมันจะราคาเริ่มต้นกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งเท่าเท่านั้นแต่ว่าสเปคของมันจะสูงกว่าเจ้าตัวแพ็กเกจเริ่มต้นถึงเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับซึ่งตัว เอ็ม วี พี เนี่ยถึงแม้ว่าจะแพงกว่านิดหน่อยนะแต่ว่าจะใช้งานได้ดีกว่าแล้วก็สบายกว่ามากๆเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดได้นะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะแล้วที่สำคัญคือใต้ description เนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับเข้ากลุ่มเพื่อติดต่อสอบถามปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนๆที่ใช้ ยู จี Phone ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดู formation ทีมกันก่อนเนาะที่ที่ผมใช้เป็นหลักนะครับสำหรับตัวที่ใช้ในการผ่านเนาะ ซึ่งทีมจริงๆเพื่อนๆน่าจะได้เห็นคลิปกันบ้างแล้วแหละผมไม่แน่ใจว่าผมจะเอาคลิปขึ้นต้นหรือเอาไว้ลงหลังตอนจบแต่ว่าหรืออาจจะอยู่นะตอนนี้เลยก็ได้นะครับ คือตัวตัวทีมที่ผมใช้ผ่านเนี่ยจริงๆต้องบอกอย่างนี้ อ๋อบิสกิตเนี่ยผมเพิ่งเปิดได้เมื่อวานนะครับพวกด่าน สิบเอ็ด สิบสอง จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อ่ะผมใช้ลาเชลเนาะเหมือนที่เพื่อนๆเห็นในคลิปก่อนๆเลยนะครับซึ่ง formation ทีมของผมจริงๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ หรือนะครับบางครั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
เจตจำนงของธรรมชาติจงอยู่กับข้า
ประมาณนี้ คือ สังเกตนะครับผมจะเปลี่ยนแค่สองตัวนะครับก็คือราเชลกับตัวคารอนนะครับ โดยโดยแบบปกติแล้วนะที่เล่นผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับตัวละครที่ผมใช้เป็นหลักแบบเป็นตัว key man เลยเนี่ยก็จะเป็นตัว damage นะครับยืนหลังก็คือแทโอนะครับแล้วก็จะมีตัว
เป็นไงล่ะฝีมือฉัน สวรรค์ประสานเป็นหนึ่งเดียว
heal นะครับแบบบังคับเลยนะยืนอยู่ในทีมก็คือน้องเอ่อ ยูอินะครับซึ่งเจ้าตัวยูอิเนี่ยข้อดีของเขาคือเขามีชุบนะครับเหตุผลที่ผมเอายูอิเข้ามาเนี่ยมันมีอยู่สามข้อนะครับที่ใช้เป็นตัวหลักเลยนะ ข้อที่หนึ่งก็คือตัว ยู อี เองเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่เป็นตัวละครที่มี heal นะครับคือเขามี heal นะครับ แล้วก็ข้อที่สองคือเขาชุบได้นะครับแล้วชุบของ ยู อี เวลาเขาชุบอ่ะเขาชุบทีสองตัวนะครับนึกออกปะคือเขาชุบพันธมิตรทีทีหนึ่งอ่ะสองคนเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยมันจะมีจังหวะที่แบบตัวน้องเนี่ยชุบทั้งบิจิตแล้วก็ลีน่าขึ้นมาเลยนะครับก็คือมันช่วยแบบในการพลิกเกมได้ดีนะครับแล้วก็ตัวของน้องเองเนี่ยมีสถานะการเผาไหม้ด้วยนะครับซึ่งมันได้ใช้ดีมากๆนะครับในด่านสิบสามทีนี้เนี่ยตัว damage หลักเนาะของผมมันเป็นแทโอนะครับแต่ว่าคือผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ใช่แทโอมันต้องเป็นตัวอะไรนะแต่ว่าของผมอ่ะมันโชคดีหน่อยตรงที่แบบแทโอเป็นตัวเดียวที่ผมเจาะอุปกรณ์นะ แล้วก็ damage ค่อนข้างสูงที่สุดในทีมผมก็เลยใช้แทโอเป็นหลักนะครับแล้วก็ตัวละครหลักนะครับที่ผมใช้อีกตัวนึงก็คือตัวอีวานนะครับซึ่งอีวานเนี่ยผมใช้เป็นตัวหลักในทุกคอนเทนต์เลยนะช่วงนี้เพราะว่าสำคัญที่สำคัญมากๆเลยที่ผมโอเคกับตัวเขามากๆก็คือ passive นะครับที่เขาจะแบบเพิ่มพลังป้องกันใช่ไหมแล้วก็กันซีซีด้วยแหละการ stun แต่ว่าที่ผมชอบก็คือ skill ยกโล่นะครับเพราะว่าตัวโล่ของอีวานนะครับมันรับ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับมันทำให้ทีมเราถึกขึ้นซึ่งอย่างที่บอกว่าปกติผมใช้อีวานคู่กับลาเชลนะครับมันจะทำให้ทีมเราเนี่ยค่อนข้างจะยืนได้นานมากๆนะครับแล้วพอมันเป็นอีวานมา combo คู่กับตัว sup สองตัวเนี่ยก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยตายค่อนข้างยากหรือต่อให้ตายเนี่ยมันก็ยืนได้นานมากๆนะครับทีนี้ตัว key หลักของผมอยู่สามตัวเนาะก็คืออีวานนะครับ ไทโอแล้วก็น้องยูอีส่วนอีกสองตัวเนี่ยเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนได้ต้องใช้คำว่าเปลี่ยนได้หรือเปลี่ยนไปตามสถานการณ์บางทีเราอาจจะจำเป็นต้องใช้กันสถานะบางอย่างแล้วก็เอาตัวนั้นอะมาแทนตัวลีน่ายกตัวอย่างเฉยๆนะครับถ้าต้องการกันเดทนะครับเราก็จะเอาตัวที่แบบ อ๋อมันชื่ออะไรนะที่เป็นหมา นะครับเนี่ยลีโอก็มายืนแทนตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าต้องการ heal อีกตัวหนึ่งเนี่ยผมก็ใช้คารอนนะครับมายืนแทนก็ได้เหมือนกันเพราะว่าคารอนเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ heal ได้แรงเหมือนกันแล้วก็ถ้าพูดตรงๆผมเอาคารอนอะมา heal ยูอีเพราะยูอีอ่ะจะเป็นตัวละครในเนี้ยตัวละครที่ตายง่ายที่สุดนะครับ เพราะว่าน้องเลือดเลือดเลือดจะเหลือน้อยบ่อยที่สุดอะยูคารอนมันมี heal เป้าหมายเดียวก็เอาคารอนอะมา heal ยูอีให้มันยืนได้นานขึ้นเท่านั้นเอง ทีเนี้ยตัวบิสกิตอะครับ อย่างที่บอกปกติผมใช้เป็นคู่ราเชลแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับเนี่ยเซตเนี้ยที่ผมใช้ในการฟาร์มปกติ ใช้ในการ auto เป็นหลักนะครับ หรือถ้าใครที่แบบไม่มีลีน่าก็อย่างที่บอกเราจะใช้คารอนก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นเซตนี้หรือถ้าใครแบบมีลีน่าเหมือนกันนะครับแล้วรู้สึกว่าแบบทีมมัน เขาเรียกว่าแบบทีมนี้มันยังแบบยังรู้สึกว่าแบบตายบ่อยอยู่ก็เอาลีน่ามาแทนราเชลเป็นสาม heal แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับในการเล่นผ่านด่าน เนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งถามว่าเซตนี้เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
แต่มันนานมากเพราะว่า damage คุณน้อยมาก แล้วก็เอ่อ damage มันจะมีแค่ตัวละครหลักตัวเดียวก็คือแทโอซึ่งมันจะต้องเจาะสี่เท่านั้น แล้วก็ต้องเลื่อนขั้นเท่านั้นเพราะว่าไม่งั้นมันจะแบบปิดไม่ได้จริงๆนะครับ ถ้าเป็นเซตนี้คือคุณปิดไม่ได้จริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นบิสกิตอย่างเงี้ยอย่างน้อยคุณยังพอมี damage เสริมจากตัวบิสกิตเองจาก passive หรือถ้าเป็นราเชลอย่างเงี้ยก็ยังพอมี damage แล้วก็มีก๊อกสองจากตัวราเชลเองอีกทำให้น้องยูอีอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องรีบชุบราเชลขนาดนั้นนึกออกไหมเพราะว่าถ้าราเชลคือถ้าเป็นตัวละครตรงเนี้ยมันตายบ่อยอะ ตัวยูอีมันจะเสีย skill ชุบฟรีนึกออกไหมเพราะว่ามันชุบได้แค่เป้าเดียวแต่ว่าถ้าแบบปกติที่ผมใช้อ่ะบิสกิตมันจะตายมันมันนานอ่ะก็จะตายอ่ะนึกออกปะพอบิสกิตตายหรือแบบตายพร้อมกันสองตัวอย่างเงี้ย ถ้าโชคดีเนาะก็จะชุบสองก็จะสบายหน่อยนะครับแต่ว่าเซตนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้เพราะว่ามันก็เป็นเซตที่ผมใช้งานมาจนถึงก่อนที่ผมจะเปิดได้บิสกิตนั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่เป็นเซตนี้
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ทีนี้เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับ formation เนี่ยผมใส่เป็น สี่ หนึ่ง อยู่แล้วเนาะแต่ว่าตัวเขาเรียกว่า ตัวตัวทีมอัศวินแล้วกัน จริงๆอ่ะมันก็อาจจะแบบไม่ได้ผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะดูดูป่ะมันก็ต้องเล่นมือแล้วก็แบบอาจจะแบบ มันอาจจะมีโอกาสที่จะไม่ผ่านบ้างแต่ผมเชื่อว่าถ้ากดสัก สี่ห้ารอบอ่ะน่าจะผ่านนะหมายถึงว่าบอสด่านสุดท้ายเลยนะครับ สิบสาม สี่สิบอะไรเงี้ยตัวไทโอของผมนะมันเป็นตัว ซี หก ก็จริงนะครับ ซึ่งตัวไทโอของผมมันอาจจะหนักหน่อยเพราะว่ามันเป็นตัว ซี หก นะครับมันเป็นตัวละครที่ดีที่สุดที่ผมมีในทีมอะนะครับแล้วก็เซตผมใส่เป็นเซตคลีสี่ชิ้นนะครับแต่ของข้างในอะครับ ไส้ในมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะหมายถึงว่าแบบมันก็อาจจะแบบอาจจะอาจจะเพิ่ม damage จริงแต่หมายถึงว่ามันก็อาจจะแบบไม่ได้ดีจนถึงขั้นแบบเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ดีนะ เนอะวะมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามันไม่ใช่ damage pure อะแต่ถามว่าใช้ไปก่อนได้ไหมก็แต่ตอนนี้มันมีเท่านี้จริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่ได้หามาใส่เพิ่มนะส่วนบิสกิตนะครับอันนี้ใส่แบบธรรมดาเลยนะครับใส่เป็นแบบห้าดาวด้วยซ้ำนะครับ ก็ใส่เป็นเพิ่ม เอช พี นะครับแล้วก็พลังป้องกันเปอร์เซ็นต์เพราะว่า ผมจะเน้นให้เขายืนได้นานเหมือนกันนะครับก็คือเอามายืนคู่กันกับตัวแทโอนั่นแหละนะครับเพราะว่าทั้งตัว passive ทั้งตัว buff อะไรเงี้ยนะครับก็เอามาใช้ตรงนั้นให้ยืนนานๆนะครับจริงๆมีของที่ดีกว่าแล้วแหละแต่แบบยังไม่ได้ทำนะครับ เนี่ย ก็แต่รู้สึกมันมันยังผ่านได้อยู่ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะมันใช้เงินเยอะนะเวลาอัปเกรดนะครับ เอสนี่ไม่ได้ใช้เนาะลาเชลก็เหมือนกันนะครับยังไม่ได้เจาะผมใส่เป็นเซตบล็อกนะครับซึ่งบล็อกเนี้ยก็ไม่ได้ดีด้วยนะมันเพิ่มพลังโจมตีความเร็วโจมตีเห็นไหมไส้ในนี่คือแบบ ค่อนข้างจะกลาวเลยนะครับ เนี่ยไม่ใช่บล็อกด้วยป้องกันขออภัยนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่มเป็น เอช พี ก็อาจจะดีขึ้นมาหน่อยแต่แบบ ถ้าพูดตรงๆเซตเลเชลผมค่อนข้างจะกาวมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวหลักแล้วตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้โฟกัสแล้ว ส่วนถัดมานะครับลีน่าเนี่ยอันนี้ได้ใช้งานเยอะหน่อยก็ยังไม่ได้เจาะนะครับผมใส่เป็นป้องกันนะ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ส่วนตัวออฟเนี่ยผมใส่เป็นออฟเลือดนะครับเนี่ยสองอันเลยนะเปอร์เซ็นต์เลือดอันนี้ดีหน่อยนะหมายถึงว่า ฟังก์ชัน option ข้างในของมันค่อนข้างดีนะครับเนี่ยเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ป้องกันเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะทำให้เลือดค่อนข้างเยอะเพราะว่าตัวลีน่าเป็นตัวละครที่ heal เนี่ยเวลาเขา heal เขา heal ตามเลือดนะครับ อ่านี่อยู่นี่เห็นปะเขาฟื้นฟูตาม เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะโกงมากๆซึ่งจริงๆอ่ะตัวลีน่าเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมคิดว่าถ้าผมจะเจาะเพิ่มอีกสองช่องอ่ะผมอาจจะเจาะให้ลีน่าก่อนนะครับ แล้วก็ตัวถัดมาเนาะจะเป็นตัวขั้นขาวและขั้นม่วงนะครับขั้นม่วงนะครับยูอียูอีผมก็ใส่เป็นเซตป้องกันเหมือนกันนะครับนี่ป้องกันนะครับแต่ว่า สังเกตเห็นไหม <laughs> คือ option ไม่ดีเลยนะ เนี่ย option คือแบบแทบจะแบบไม่ถ้าพูดตามตรงคือไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีอันเนี้ยที่ดีกว่าอันแรกนะครับแต่ว่าแบบก็ ไม่ได้ดีขนาดนั้นไม่ได้ดีขนาดคือใส่แค่ให้มันพอผ่านด่านนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คืออีวานนะครับอีวานเนี่ยใส่เป็นเซต defense ครับตั้งแต่ต้นซึ่งเนี่ยน่าจะเป็นของที่ดีที่สุดในทีมผมแล้วมั้งนะครับ defense นะครับก็เป็นหลักๆเป็นวันที่จริงๆเสียดายถ้า เอช พี เป็นเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะเฟี้ยวกว่านี้นะครับแล้วก็อ่ะตัวสุดท้ายคารอนนะครับคารอนเนี่ยผมใส่เป็นบล็อกเหมือนกันนะครับ ซึ่งคารอนเนี่ย option ไม่ตรงไม่ตรงสายเลยนะครับออฟข้างในเนี่ยเห็นปะเป็นป้องกันแบบเป็นตัวเลขแบบไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะเลือดก็ไม่มีนะครับ อันนี้มีลดความเสียหายนิดนึงนะครับ เอช พี ก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์เห็นปะก็จะค่อนข้างธรรมดามากนะครับจริงๆมันควรจะไปใส่เป็นแบบเนี้ย เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าเป็นพลังป้องกันหรืออะไรทำนองนั้นซะมากกว่านะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วนี่คือทีมนะครับที่ผมใช้ในการเล่นซึ่งอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวต่อไปผมคงจะเจาะลีน่านะในความรู้สึกผมเพราะว่า
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
ลีน่าเนี่ยมันมันน่าจะได้ใช้ในหลายคอนเทนต์มากขึ้นแล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เพราะว่าตัวจริงๆตัวอย่างแบบตัวขั้นขั้นม่วงอย่างคารอนตัวอย่างยูอีอ่ะมันก็ได้ใช้นะแต่แบบ ถ้าพูดกันตามตรงเอาลีน่ามายืนพื้นอ่ะมันค่อนข้างโอเคกว่าเพราะว่าตัวลีน่าเองอ่ะเวลามัน heal มัน heal สอง turn ถูกไหมด้วยตัว skill ของเขาอะครับ
สอดประสานเป็นหนึ่งเดียว
เนี่ยเอาผิดอันนี้มัน heal สอง turn ถูกไหมแล้วก็จริงๆถ้าเรา up skill เขาขึ้นมาได้อีกอ่ะมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เขามี buff นะครับที่เพิ่ม damage ให้อีกนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตอนท้ายอะครับเพื่อนๆผมอาจจะใส่คลิปเนาะตอนที่ลงไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งมันอาจจะแบบไม่ได้ผ่านง่ายขนาดนั้นนะครับคือถ้าถ้าสังเกตอะตัวตัวละครของผมเองอะมันก็จะติดนะครับบ้างนะครับแต่ว่า key หลักใจความสำคัญอะทำยังไงก็ได้นะครับอย่าให้ยูอิตายในช่วงแรกเพราะว่ายูอิมันเป็นตัวกันสถานะเผาไหม้นะครับซึ่งตัวเผาไหม้อะมันสำคัญมากๆนะครับในในด่านสิบสามนะเพราะว่ามอนมันติดสถานะ burn จากตัว ยูริอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นป้องกันไม่ให้ยูอีตายนะครับผมจึงจำเป็นต้องใส่อีวานเข้ามาในทีมนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่ใช่อีวานปกติเขาจะใส่อะไรกันนะเพราะว่าสำหรับผมว่าอีวานมันเป็นตัวแบกคอนเทนต์ช่วงต้นเกมสุดๆเลยนะครับคือถ้าไม่มีสำหรับผมคือไม่ได้จริงๆ นะครับก็ประมาณนี้นะแทโออีวานนะครับแล้วก็ตัวยูอินะครับเป็น main หลักนะครับซึ่งจริงๆอ่ะถ้าสังเกตนะครับหลายๆคอนเทนต์อ่ะเราใช้ตัวม่วงเยอะกว่าตัวทองด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าไปไปได้ก็พยายามดันให้มันสูงที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อนๆเพราะว่าพลังป้องกันหรือเงี้ยถ้าถ้าเราดูด้วย stat เบื้องต้นอ่ะมันยืนได้นานมากๆแล้วก็ บางตัวมันได้ใช้ยาวจริงๆนะครับมันใช้ยาวมากๆก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับรีประจำสัปดาห์แล้วนะครับอย่าลืมมารวมตัวละครในหน้านี้ด้วยนะนะครับตัวละครที่ไม่ว่าจะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ผมแนะนำว่าให้ให้ craft ไปให้หมดนะเพราะว่ามันใช้อุปกรณ์แค่สี่ตัวเพื่อนๆเราได้ตัวสี่ดาวมาเอาไว้ฟาร์มต่อเอาไปอัพเอาไปขึ้นหกดาวอะไรเงี้ยก็ สบายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับถ้าชอบยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะอ๋อจริงๆเซตทีมนี้ใช้ผ่านหอคอยได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะนี่ครับตอนนี้ผมผมขึ้นมาถึงชั้นเจ็ดสิบหกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปต่อนะครับเซตหอคอยก็เหมือนกันนะครับใช้ทีมเดิมเลยนะครับทีมคล้ายๆกันแต่อาจจะปรับนะครับเอา เอส ลงมาแทนบ้างนะครับเพราะว่ามันแบบถ้ามันไม่ได้โหดมากนะแต่ว่าบางด่านก็เหมือนเดิมเลยครับก็คืออาจจะเอาตัวลีโอเข้ามาแทนบ้างเหมือนกันตัวกันสถานะตัวอื่นๆก็อาจจะได้ใช้บ้างแล้วแต่ชั้นนะครับ หอคอยที่ auto ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ส่วน arena นี่ยังเลยนะผมผมนี่ยังตึงเปรี้ยอยู่เลยนะครับยังผ่านแพลทินัมไม่ได้เลยเดี๋ยวถ้าใครมีแบบเทคนิค arena แจ่มๆก็แชร์กันได้นะครับหรือว่าผมอาจจะต้องควรเจาะ <laughs> เจาะตัวบิสกิตเจาะตัวเอส ให้เสร็จก่อนนะครับอาจจะ auto arena ได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
พลังเยอะนักเหรอ งั้นก็แบ่งมาให้ฉัน เข้ามาสิเข้ามาเลย
สรรพสิ่ง ล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
เราไม่ครบ แล้วเหรอเนี่ย
บทเพลงแห่งการรักษา
เฮ้ย มันแข็งแกร่งกว่าเดิมนะ ขอบอก เยอะ
อย่า
อ๋อ เยอะ
ช่างเงียบสงบ ทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
อายุทมินเอ๋ย
ฝีมืออ่อนลงนะยอนฮี